สวัสดีครับผม ช่างแตกจักรพงษ์นะครับ วันนี้ อยู่ที่ห้องนะครับ วันนี้จะมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับจักรพ้งนะครับ ซึ่ง จะเน้นที่ระบบน้ำมันอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่ช่างซ่อมจักรที่มันเป็นงานหนักหน่วงเนี่ยนะครับ ที่เป็นงานของจักรพ้งนะครับ ส่วนมากน้ำมันของเขาจะขาด แล้วก็น้ำมันเขาไม่ฉีดขึ้น แล้วก็ปล่อยระยะเวลายาวนานขึ้นนะครับ จนนะครับทำให้น้ำมันน่ะมันกลายเป็นคราบที่มันเหนียวนะครับ เหนียวจนไปเกาะตามชิ้นส่วนต่างๆของตัวจักรนะครับ ซึ่งนะครับ มันจะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆอย่างเช่นพวกชาร์ปตะขอนะครับ ชาร์ปเสาเข็ม ชาร์ปตะขอบนตะขอล่าง แล้วก็ชุดทีห่างนะครับ ของเขาเกิดความเสียหายขึ้นนะครับ ซึ่ง ถ้าเขาเสียหายแล้วเนี่ย การซ่อมแซมแล้วก็การทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ มันจะใช้เวลา แล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ส่วนหลักๆแล้วเนี่ยผมจะเน้นที่ระบบน้ำมันอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่า ทำไมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยระบบน้ำมันเนี่ยถ้ามันดีนะครับ ถ้ามันดี มันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ จาก ก็คือน้ำมันฉีดขึ้น น้ำมันเลี้ยงเข้าไปในเพลาได้ แล้วก็น้ำมันไม่ขาด แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันบ่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ปัญหาของจักรเนี่ยนะครับ จากที่มัน จะ อายุการใช้งาน สัก 2-3 ปีนะครับ มันอาจจะยืดอายุของเราไปยืดอายุอะไหล่ของเราไปได้อีกนะครับ เหมือนกับรถหรือกับเหมือนกับ อะไรทุกอย่างที่ขยับอยู่ข้างในแล้วชิ้นส่วนต่างๆขยับก็ต้องมีน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรไม่ว่าจะเป็นรถเรืออะไรทั้งนั้นนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันจักรเนี่ย จักรก็จะมีน้ำมันของจักรก็จะสำคัญเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับ เต็มคลิปกับคลิปของการเปลี่ยน ทำเปลี่ยนน้ำมันจักรผมก็ทำไปแล้วนะครับ ทำเปลี่ยนสายน้ำมันผมก็ทำไปแล้วนะครับ วันนี้จะมี อีกตัวสาเหตุหนึ่งก็คือ ถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันจักรแล้ว เราต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมีคลิปนะครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันนะครับ สั้นๆง่าย ๆนะครับตัวจักรเนี่ยนะครับ สมมุติว่าถ้าเผื่อเรา นะครับ ขาตั้งกล้องไม่มีโอเคนะครับ สมมุติว่าถ้าเผื่อเรายกจักรขึ้นมาข้างบนได้เนี่ยหรือไม่ก็จักรมันจะวางอยู่ตรงร่องโต๊ะของเราเนี่ยนะครับ จักรทั่วไปนะครับ จักรที่เป็นจักรทรงทั่วไปนะครับ นะครับ จากของทรงทั่วไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ทรงใหม่ๆก็จะเป็นเหมือนกันก็จะมี กรองน้ำมันเนี่ยนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับเราอันนี้ผมไม่ได้อยู่ในร่องโต๊ะนะครับผมพลิก มาให้ดูนะครับประมาณนี้ ไม่แน่ใจจะเห็นไหมนะครับ นี่ครับ เห็นจุดตรงนี้ไหมฮะ ชัดไม่ชัดกราบขออภัยด้วยนะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับกราบขออภัยนะครับก็นะครับกรองน้ำมันนะครับเราสังเกตดูตอนนี้จะเป็นตัวข้างหลังจักรนะครับ จากทรงทั่วไปแล้วก็ทรงใหม่ๆเนี่ยกรองน้ำมันส่วนมากเลยนะครับแต่บางจะมีบางรุ่นที่อยู่คนละที่กับรุ่นนี้แต่เอาส่วนมากที่ใช้กันก็คือ จะเป็นจากทรงซิลูบ้านี่แหละครับประมาณนี้นะครับ ก็นะครับจะเป็นแบรนด์ไหนทั่วไปก็กรองน้ำมันถ้าเรามาอยู่ข้างหลังถ้ามันมีตัวนูนๆอยู่แบบนี้เรามีน็อตล็อก3ตัวก็คือจุดนี้จะเป็นจุดที่อยู่ของกรองน้ำมันนะครับเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยนะครับง่ายๆเลยนะครับซึ่งเราเปลี่ยนน้ำมันแล้วเราจำเป็นต้องเปลี่ยนกรองนะครับเราซื้อตัวนี้มานะครับผมไม่แน่ใจราคานะครับเพราะแต่ละร้านขายไม่เท่ากันนะครับอันนี้ไม่บอกราคานะครับแต่จะเป็นลักษณะนี้นะครับกรอง จะเป็นลักษณะนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตันนะครับอีกฝั่งนี้จะเป็นฝั่งรูนะครับ แล้วก็นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องขันน็อตออก3ตัวนะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ บางตัวจะแน่นนะครับถ้าแน่นเราก็ใช้ไขควงที่เป็นไขควงตอกแต่ว่า ถ้าเป็นไขควงที่มันด้ามยาวๆมากๆเนี่ยมันจะช่วยลดแรงในการที่เรา จะขันให้มันไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับไขควงด้ามยาวนะครับ มีขายตามร้านทั่วไปเนาะนะครับของร้านจักรนะครับพอเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ พอเราเปิดฝาออกมาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีซีลนะครับซีลกันน้ำมัน นะครับบางตัวก็จะแปะติดกับตัวที่เราถอดออกเลยแต่บางตัวก็จะแปะติดอยู่ตรงนี้นะครับเราออก เพราะว่าตัวนี้เราต้องใช้ตอนที่เราใส่เข้าไปแล้วก็เราจะเห็นนะครับ ตัวกรองน้ำมันตัวนี้นะครับ อาจจะภาพไกลหน่อยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าขากล้องไม่มีนะครับก็ตัวนี้นะครับพอเวลาเราแกะออกมาแล้วตัวนี้คือกรองเห็นไหมครับเวลานะครับ เราก็ดึงออกมาเลยนะครับ กรองดูตามสภาพสีนะครับอันนี้คือน่าจะไม่ได้เปลี่ยนมาหลายปีเห็นไหมครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ แล้วก็อันนี้คือกรองใหม่นะครับ เวลาเราใส่นะครับ อันนี้คือกรองเก่านะครับ นี่คือกรองใหม่ ต่างกันมากนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยนะครับ เราก็ใส่ทางฝั่งรูเข้าไปนะครับทางฝั่งนี้นะครับ เป็นทางฝั่งรูเนี่ยนะครับสวมเข้าไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะใส่เนี่ยนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดตรงนี้ ตรงช่วงที่รูที่กรองที่จะใส่เนี่ยนะครับเราใช้ผ้าใช้อะไรเช็ดก่อนนะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับใส่ฝั่งรูนะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปให้มันแน่นๆนะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็นะครับ ใส่ซีลยางเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ วิธีเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ยากหรอกครับเปลี่ยนกรองนะครับแค่น็อตแค่3ตัวนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ย มันจะยืดอายุการใช้งานของจักรของเราได้นะครับเราก็ใส่ซีลเข้าไปนะครับ ซีลตัวนี้จะเป็นซีลน้ำมันหรือไม่ถ้าใส่ยากเราก็ เอามาใส่ตรงแปะตรงนี้ส่วนไอ้ตรงเนี้ย เราต้องทำความสะอาดนะครับอันนี้คือช่างจะทำให้คลิปมันไม่ยาวมากก็เลยจะสาธิตในการใส่เข้าไปเลยนะครับอันนี้เราใส่กรองเข้าไปแล้วฝั่งรูอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ใส่นี่เข้าไปนะครับ แล้วก็ นี่ครับ น็อต ใส่ประกบเข้าไปเลยนะครับแค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วเราก็ล็อกน็อต ให้มันแน่นๆนะครับทั้ง3ตัวนะครับ เอาให้มันแน่นๆนะครับถ้ามันไม่แน่นนะน้ำมันมันจะไหลเยิ้มออกตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครมี กาวประเก็นหรือไม่ก็ซิลิโคนนะครับเราก็ใส่ตรงข้างๆแล้วก็แปะตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ล็อกน็อต1 2 3 3ตัวแค่นี้ก็คือ เสร็จสิ้นวิธีการเปลี่ยนกรองนะครับซึ่งกรองตัวนี้จะเป็นกรองน้ำมันก่อนที่จะขึ้นมาฉีดข้างบนนะครับเขาจะดูดมาจากข้างล่างแล้วก็ผ่านตัวกรองแล้วขึ้นมาข้างบนนะครับส่วนน้ำมันที่ฉีดขึ้นมาข้างบนก็จะตกลงไปจะเป็นระบบหมุนวนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆนะครับคนไหนที่พอเปลี่ยนได้หรือมี สามีพี่ชายหรืออะไรสักคนเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับจักรของเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันหรือไม่ได้เปลี่ยนกรองเลยเนี่ยนะครับมันจะทำให้จักรของเรายิ่งเป็นน้ำมันสีเขียวแล้วก็ยิ่งจะ น้ำมันกลายเป็นตะกันนะครับมันก็ยิ่งจะทำให้ชิ้นส่วนข้างในของจักรเสียหายนะครับ เราเปลี่ยนแค่กรองดีกว่าส่งช่างซ่อมหมดเป็นพันสองพันนะครับคลิปนี้ก็ ช่างมีความยาว9นาทีนะครับ ก็นะครับฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับวันนี้ก็ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเผื่อใคร ติดตามช่างมาตลอดนะครับช่างก็จะ ได้เอาความรู้ที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามกันเนี่ยนะครับมาให้เป็นความรู้นะครับส่วนหลักๆถ้าเป็นเจาะลึกตั้งตะขออะไรประมาณนี้เรียกช่างนะครับเพราะว่าเป็นงานของช่างที่เข้าเรียนมาเนี่ยมันจะดีแล้วก็ work กว่าส่วนงานอื่นนะครับงานเล็กๆน้อยๆที่เราพอทำได้ในบ้าน หรือว่าครอบครัวของเราเนี่ยนะครับเราก็ทำนะครับจะได้ไม่ต้องเสียค่าช่างในการมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันมาเปลี่ยนกรองนะครับแค่นี้เองแล้วก็จะยืดอายุการใช้งานของจักรของเราได้ด้วยนะครับวันนี้นะครับพอแค่นี้นะครับ สวัสดี เพื่อนๆแล้วก็กราบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่างนะครับสวัสดีครับ